วันนี้ได้รับโอกาสก็พยายามพิสูจน์ตัวเองแหละครับ โคโบเปลี่ยนแกนมาถึงพงศธร ตรงนี้อ้าวแล้ว ถึงด้วยครับ วัดชัย ได้คอสแต่ก็ลึกออกหลังไป สุริยาโยนครับ พงศธรโขกสวยครับจังหวะนี้ เลยแม้แต่คนเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองครับใช้ผู้เล่นไทยทั้งหมด แต่จังหวะนี้โดนตัดมา อำนวยออกมาสุริยาเปิดยาวมาเลยครับ วัดชัยโขกมาก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับสงขลายังช่วยกันได้ดีแทบจะหมดสิทธิ์ครับ เงยหน้าอีกทีเนี่ยโหบอลตรงตะข่ายไปแล้ว เอาละครับเจอครับ เอาละครับขึ้นมารัตนพลเปิดมาก็ ไม่มีน้ำหนักอีกครับ สวัสดีขึ้นอีกครั้งครับเมืองคนดี อะไรครับคันชิต โอ้โหแหมบอลมันห่างเท้าไปครับคันชิต ยอดมองล็อกหนึ่งครั้งคืนมาที่พงศธร เล่นกับยอดทำอะไรสักอย่างครับ โอ้สกอร์ นำห่างในมาด เกี่ยวมาได้ เอาละครับ ชาติใน ชาติเปิดเข้ากลางครับ แล้วพงศธรได้โขก มาแต่กดไม่ลงเลยครับ ยกมาพงศธรโอ้โห ยังให้เสียงก็ได้ดี สนากรทุ่มมาครับ ชาติในก็ไม่ เสียด้านออกขวาครับ พงศธร นี่ครับนัสลี ถือว่าได้ลุ้นเลยครับจังหวะแรกที่ลองยก เปิดครับ สีหนาท บอลล็อกได้ด้วยครับใจ ยังไม่ผ่าน ต้องแก้ครับนะ